ค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็นำกระดาษการ์ดขาวนะคะพับครึ่งนะคะ ค่ะให้ได้แบบนี้นะคะแล้วใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ เอาที่กึ่งกลางประมาณที่10 เซนนะคะ ขีดด้านข้างนะคะเลข7นะคะตรงนี้กับเลข13นะคะ แล้วก็ลึก ค่ะลึกเข้ามาตรงนี้อีกข้างละ4 เซนนะคะขีดมาเลยค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะแล้วเราจะใช้กรรไกรตัดนะคะตามเส้นที่เราขีดไว้นะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเอาพับเข้าไปด้านในค่ะ นี่ค่ะ ค่ะก็จะได้ฐานของ pop-up แล้วนะคะแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ ทีนี้ได้แบบนี้แล้วเราก็เตรียมกระดาษนะคะ เอากระดาษธรรมดาก็ได้หรือกระดาษสีก็ได้ค่ะขนาด10 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะเพื่อใช้ทากาวแล้วก็ปิดด้านหลัง ของฐาน pop-up แบบนี้นะคะต้องทากาวก่อนนะคะ pop-up ของเราจะได้ไม่โหว่นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆเตรียมภาพผลไม้ที่ต้องการเลยนะคะหรือภาพสื่อ ดอกไม้หรือสัตว์นะคะหรือตัวเลขอะไรก็ได้ค่ะที่เราอยากจะนำมาผลิตสื่อนะคะเตรียมภาพไว้เลยค่ะ ในวันนี้คุณครูไหนทำภาพผลไม้นะคะ ค่ะถึงขั้นตอนนี้เราก็เตรียมปกนะคะแล้วก็เคลือบด้วยแผ่นสติกเกอร์ใสนะคะ ค่อยวางนะคะเดี๋ยวเราใช้ทิชชู่ช่วยกันนะคะ ต้องทำด้วยความใจเย็นนะคะ ค่ะในตอนนี้เราก็เอากระดาษ A4 นะคะมาปิดตรงส่วนที่แหว่งตรงนี้ครบทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดภาพผลไม้กันนะคะ จากนั้นเราก็ทากาวนะคะประกอบให้เป็นหนังสือนะคะ